ข้อ สี่สิบ เขาให้สองอันนี้มานะ ก็ถ้าเราเอาอันนี้มาแทน n เป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเอาอันนี้มาแทน n เป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ก็จะได้แบบนี้นะ จะเห็นว่าจากตัวนี้เนี่ย เราจะไม่มีข้อมูลของ เอ ห้า เอ สี่ เอ สาม นะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราสามารถเอาชุดเนี้ยมาย้ายข้างเพื่อให้ได้ข้อมูลตรงนี้ออกมาได้ อย่างเช่น ถ้าเราเอาตัวนี้มาย้ายหนึ่งไปทางขวา ก็จะได้ เอ ห้า เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ เอ หก ลบหนึ่ง แบบนี้นะ แล้วถ้าเอาตัวนี้มาย้ายหนึ่งไปทางขวา ก็จะได้ เอ สี่ น้อยกว่าเท่ากับ เอ ห้า ลบหนึ่ง ก็ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วข้อนี้เขาให้ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็จะเป็นสองนะ แล้วเนื่องจาก เอ สอง มันมากกว่าเท่ากับสอง แปลว่าตัวเนี้ยจะต้องมากกว่าเท่ากับสามนะ เพราะฉะนั้น เอ สาม เนี่ยมันจะมากกว่าเท่ากับตัวที่มากกว่าเท่ากับสาม ก็จะสรุปได้ว่า เอ สาม เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับสามนะ แล้วพอ เอ สาม มากกว่าเท่ากับสาม ก็จะได้ตัวเนี้ยมากกว่าเท่ากับสี่ ก็แปลว่า เอ สี่ เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับตัวที่มากกว่าเท่ากับสี่ ก็จะสรุปได้ว่า เอ สี่ เนี่ยมากกว่าเท่ากับสี่ ก็จะทำแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆนะ ก็สุดท้ายก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มี เอ หนึ่ง ให้แทนอีก เอ หนึ่ง บวกห้าเนี่ยก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกห้าก็จะเป็นหกแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เรามี เอ หก มากกว่าเท่ากับหก ตรงนี้เรามี เอ หก น้อยกว่าเท่ากับหก จากสองอันเนี้ยเราจะสรุปได้ว่า เอ หก ต้องเท่ากับหกนะ แล้วก็พอได้ เอ หก เท่ากับหก ก็แทนตรงนี้ลงไปเป็นหก ลบหนึ่ง ก็จะเป็นห้าแบบนี้นะ ก็จากตรงนี้มี เอ ห้า มากกว่าเท่ากับห้า แต่ว่าตรงนี้มี เอ ห้า น้อยกว่าเท่ากับห้า ก็จะสรุปได้ว่า เอ ห้า ต้องเท่ากับห้านะ ก็เอา เอ ห้า เท่ากับห้า ไปแทนตรงนี้ ก็ลบหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จากตัวนี้กับตัวนี้ก็จะสรุปได้ว่า เอ สี่ ต้องเท่ากับสี่ ก็จะทำแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆ ก็จะได้ เอ สอง กับ เอ สาม เป็นแบบนี้นะ พอได้ เอ สอง เท่ากับสอง ก็แทนสองลงไปตรงนี้ ก็จะได้สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะ แล้วก็จากตรงนี้กับตรงนี้ก็จะสรุปได้ว่า เอ เจ็ด ต้องเท่ากับเจ็ด แล้วก็ เอ สาม เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเท่ากับแปด แล้วจากสองอันนี้ก็จะสรุปได้ว่า เอ แปด ต้องเท่ากับแปดนะ ก็จะทำแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับค่าตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า เอ เค เนี่ยจะต้องเท่ากับ K นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแทน เอ เค ตรงเนี้ยเท่ากับ K แบบนี้ได้เลย ก็ k กับลบ k ก็จะตัดกันได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเป็น หก นะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นซิกมาตั้งแต่ k เท่ากับ หนึ่ง ถึง n เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็คือเอา หก มาบวกกัน n ตัวก็จะได้ผลบวกเท่ากับ หก n นะ แล้วก็ n ตรงนี้กับ n ตรงนี้ก็จะตัดกันได้ ตรงเนี้ยก็จะได้ หก เพราะฉะนั้นค่าลิมิตตรงเนี้ยก็จะเท่ากับ หก นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ หก นั่นเอง